เมื่อวานนี้คณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยจาก ยี่สิบ ประเทศ รวม ยี่สิบสาม นายครับ มีออสเตรเลีย บรูไน แคนาดา จีน เยอรมนี อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ลาวมาเลเซียเมียนมาเนเธอร์แลนด์ปากีสถาน
ต่อมานะครับฝ่ายเรากำลังมาจำนวนมากทั้งทหารและตำรวจเชียงแคนเข้ามาใน
ฟิลิปปินส์รัสเซีย สิงคโปร์ สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และก็เวียดนาม ยี่สิบ ประเทศครับ ลงพื้นที่จุดปะทะบริเวณผาหมออีแดง ภายในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
เป็นจุดบัญชาการกองพลสนับสนุนที่สาม
อำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปรับฟังข้อมูลเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชา เกิดขึ้นช่วงวันที่แปด
สู้รบ
ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาในห้องที่ผ่านมา
พันโทสามารถแก้วศรีวัยผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบหก ก็ได้มีการบรรยายสรุปสถานการณ์การสู้รบ พร้อมกับมีการชี้แจงสภาพภูมิประเทศฝั่งกัมพูชา โดยระบุว่ามีการใช้พื้นที่ตัวปราสาทพระวิหารเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร และก็ยังเป็นจุดยิงตอบโต้เข้ามายังฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง เหตุปะทะดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ทหารไทยเสียชีวิต สาม นาย ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย นาย นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนเสียชีวิต สอง คน บาดเจ็บอีก หก คน จากแรงระเบิดและก็กระสุนปืนใหญ่ของฝั่งกัมพูชาที่ตกลงมาในพื้นที่ชุมชนของฝั่งไทยด้วยครับ
ในร่วมห่วงของการสู้รบนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาในห่วงที่ผ่านมา กัมพูชานะครับได้ฐานทัพได้ใช้ฐานทัพในพื้นที่ดังกล่าวนะครับยิงมาใส่พื้นที่ของทหารไทยทั้งพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่ภูมะเขือและพื้นที่ห้วยตะมาเลียตลอดพื้นที่ครับ ทหารกัมพูชาได้จัดทำเป็นบังเกอร์หลุมต่อสู้หลุมลูกระเบิดคอหลุมปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังและปืนใหญ่ต่อคู่สู้อากาศยาน
ภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปคณะผู้ช่วยทูตทหารก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านหนองเม็กตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรารักษ์ด้วยนะครับซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเรามีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนที่บ้านเรือนของประชาชนถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่จนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือน แล้วก็ทางทูตเองก็ได้รับทราบผลกระทบจากพลเรือนด้วยนะครับจากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ คณะผู้ช่วยทูตทหารยังเข้าไปร่วมรับฟังบรรยายผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่กองกำลังสุรนารีที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะไปรับฟังบรรยายสรุปคณะผู้ช่วยทูตทหารและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ได้มีการยืนไว้อาลัยแด่ทหารที่สละชีพในเหตุการณ์การปะทะกันที่มีทหารสละชีพไปถึง สี่สิบสอง นายนะครับ จากนั้นพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองแม่ทัพภาคที่สองก็กล่าวบอกว่าหลังการปะทะรอบที่สองฝ่ายกัมพูชาได้มีการทดแทนกำลังพลแต่ไม่ถึงกับเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลขนาดใหญ่ ในทางปฏิบัติถือว่าเป็นการทดแทนกำลังพลที่สูญเสียจากการปะทะรอบที่แล้ว อีกทั้งจากการตรวจสอบก็ยังมีการปรับปรุงที่มั่นให้มั่นคงเช่นบังเกอร์คูเลตที่ถูกยิงทำลาย รวมทั้งได้มีการสนับสนุนเสบียงเพิ่มเติมอาวุธ ภาพรวมในระดับการปฏิบัติการทางทหารก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางการทหารนะครับ สำหรับการคาดการณ์การปะทะกันรอบที่สามปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายลงไปมากแล้วแต่ว่าฝั่งไทยเองก็ไม่ได้ประมาทครับกองทัพไทยก็มีการเตรียมพร้อมขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะมีการปะทะกันเป็นครั้งที่สามหรือไม่ครับ